โอ้ปูแต่ตุงจะทำอะไรอีกนี่ ฮะ
กูไม่รู้
ฮะ
ไม่อ๋อจะยกบ้าน
จะยกบ้านอีกแล้วบ่
อ๋อจะตุ้งรวยเนอะ
โอ้
จะยกบ้านอีกแล้วแต่ตุ้งอ่ะ
ให้ปูไปรับเหมาเลยโน่นนี่
เออปูรับเหมา
โอ้
โอ้ยงานช้างเลย
งานช้างเลย โอ้โหแต่ตุงจะทำบ้านอีกแล้ว
ทำอีกแล้ว
โอ้ นี่บอรถ เอา เอาคันนี้บอกคนไม่แบบไปนี่
เออ นี่แหละคันรถเก๋งอ่ะ
<laughs> โอ้ปูจะออกไปเลยวะนี่
ออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูครับตะตุงจะทำบ้านหลังใหม่อยู่ไหน <coughs> โอ้ไป เพิ่นจะเฮ็ดบ้านทรงอย่างเนี่ย
Modern
ทรงโมเดิร์น
modern
โอ้เป็นแบบใดโมเดิร์น
modern ก็นู่นนู่นแบบนู้นน่ะ
โอ้พุ่นบ่
เออ
ก็บอกง่ายๆกับไม้แงน
หมาแงนแต่มันมันมีเด่นเด่นซ้อนกัน
อ๋อ มันมีหลาย step แม่นบ่
เออหลาย step
โอ้ นี่ครับผู้รับเหมารายใหญ่เลยเนาะโอ้โห
เออ โอ้ปูหากินอย่างนี้แหละ
รวยจะยืมเงินดอก
หาหากิน หากินกับลูกกับหลานไง
หากินกับลูกกับหลาน
เออ
ก็เอาไปเลยบาบู
ออกไป
ไป เดี๋ยวไปนั่งกัน
เออไป
เดี๋ยวได้ขี่รถไปอีกคันหนึ่ง
เออเอาเอาโอเค
นั่นแหละไปไปไป
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน
ใช่
โอ้ นี่ดิ ไม้ สันไทย โอ้ โอ้แต่ตุงจะมาทำบ้านอยู่นี่จริงๆซะนี่ อยู่ที่นาเราเลยครับ นี่ขุดสระไว้เรียบร้อย จะทำตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ วันนี้พาคนงานมาอีกคนหนึ่งจากปอยปิดใช่ไหม
จากเขมรช่องสายตะกู
ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยตะตุงกำลังจะปรับหน้าดิน แล้วก็จะมาตีแบบครับ เดี๋ยวให้ปู่มาตีแบบปู่ยังไม่มาเลย แกน่าจะเข้าไปเอาของอยู่หรือเปล่า โอ้ สุดยอดได้เลยว่ะโอ้ทำได้หลังใหญ่อยู่นะเนี่ย พอดีเลยครับเรามาถมดินตรงนี้ ตรงวางแผนได้ดีมาก เดี๋ยวไปคุยกับพ่อแก่หน่อยสวัสดีครับ เดี๋ยวคุยกันหน่อย คุยกันหน่อย โอ้ จะทำบ้านไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
เอ็ดรีสอร์ท
ฮะ
รีสอร์ท
ทำรีสอร์ทบ่
นี่นี่นี่ก็ถมดินรีสอร์ท
เห็ดหมองคนสีกันอีกแล้วตรงทำรีสอร์ท
เอ๊ะใครมาน่ะ
ฮะ
ใครมาน่ะ
มาจากปอยเปตนี่
รับมาจากกล้วยปีดบ่
รับมา
จาก
คนงานก่อสร้าง มาก่อสร้างนะนี่
อ๋อ
ช่องสายตะกู
อะไรเนาะ
ช่องสายตะกู
อ๋อช่องไซตะกู
ครับสายหกนี่เอง
ไม่ใช่ช่องคลอดอะไรเองไง
โอ้
ไม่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 
นี่กูจะทำหลังใหญ่ขนาดไหนนี่
กี่ชั้นครับ
อ่าหนึ่งเสาสิบห้าต้นเฮ้ยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองต้น
อ๋อเสาสิบสองต้น
สาม สองสิบสามสิบสี่ต้นสิบห้าสิบสี่ต้นนี่ประมาณนี้แหละ
ดินมันแข็งยังเนี่ย แข็งแล้วมั้งเนาะ เนาะ
อืม
ไป
อะนี่วางไม่คอมาวะ
โอ้ย เอามาจังไดเอามาปรับเลยบ่แมคโครอะ
เข้ายังไงได้
โอ้
อยู่ละ
เอาปูเดี๋ยวคนงานไหมบ่
เออ งานไหม
โอ
อยู่ละมันแน่มุ้ยตัวอะไง
้ ช่วยทำอะไรต่อ ช่วยทำอะไรนี่
ไม่รู้แล้ว ปู่ใช้ตอกตอกอย่างเดียว
เด้
มีหน้าที่ตอก
ผู้ชายตอกต่ออย่างเดียว
ครับ
อันนี้ตกอยู่เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เอา นี่แหละ โอ้ บ้านเรา เริ่มแล้วครับ
อ้าวตกแล้วนะอันนี้ตกแน่นเลย
รับเหมาโดย ตะปรีปูนี่เองครับ เอาโอ้เด็กคนงานไม่เสยปะปูปะต่อเคยทำก่อสร้างไหมต่อ
ฮะ
เคยทำก่อสร้างไหมนี่
เคยพี่แต่ว่าของผมเป็นตอหม้อ
อ๋อ อันนี้มาตอกเสาเข็มกันปะ
ครับ
สายนี่สองสายเซน
สายน่ะคืนอันนั้นสายจะตั้ง
เออแก้หน่อยนะแก้หน่อย
โอ้
ผมเอาข้างบนน่ะ
สุดยอดเลยว่ะ
อืม
ตัวนายเออนั่นแหละดึง
อันนี้คืออย่างปูมึงเนี่ย
อันนี้คือเขาเรียกพัง
พัง
คือแผนผังอะ
เอาคือตอกตอกแบบสามเสาตอกเป็นสี่เหลี่ยมหลักกลางบ่ได้บ่
อ๋อ
เออ
มีผิดแน่เลยผม
แผนผัง
อ๋อเป็นพัง
อืม
มันเป็นสูตร
มันจะดึงออก
ก็สูตรนี้แหละเขาทำบ้านน่ะเขา
เอ็นดึงเข้า
อืม
ตอกเสร็จเขาจะเอาไม้มาตีแล้วก็จับระดับน้ำ
เอาตัวที่ดึงตัวแรกก่อนอะถ้างั้นค่อยดึงตัวนี้ได้
อืม
พอจับระดับน้ำเสร็จก็
ผมจับสองอันเลยเมื่อกี้
หาหลุมหลุมเสา
เสามันจะอยู่หม่องใดเสาจะอยู่
เสาอยู่นี่อยู่นี่
ตัวในมันสองอันอยู่
อืมแล้วแล้วอันนี้ล่ะ
ตัวนอกอันเดียว
อันนี้มันเป็นผังผัง เขาจะตีไม้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ดึงเชือกหาห้อง
มันยังไม่ได้มัน
ห้องบ้านน่ะ
อ๋อครับ
ต้องถ่ายตัวที่ได้ก่อนอะ ตัวที่ดึงก่อนอะ
โอ้ยชายกันมั้ง
โอ้อันนี้ก็เพิ่งปรับระดับเสร็จตะกี้
ยังไม่เสร็จหรอก
ปูกับ บ่ต้องมาปรับอีกบ่นี่
หา หาหาชาก่อนเนี่ย
อ๋ออันนี้หาฉากก่อน
หาชาก่อน
ใครใครผูกนี่ต่อผูกบ่โอ้
อืม
ได้ไหม
เดี๋ยวมา
เออยกขึ้นข้างบนมารูดขึ้นบนเลย เออ แล้วก็มาแทก
ต่อมันเคยทำต่ออะ
เออมัดเสานั่นแหละ
ตะตุ้งทำอะไรอีกเฮ็ดยังอีก
ตัวนี้โคตรซ่าเลยอะ
เอ๊ะได้มันได้เลยได้นี่มันได้ไล่นะ
อืมโอ้ นี่ครับ
ตอกอะตอกไหม
ตอกเลยเลยตอกเลย
เกลืออันนี้เขาเรียกว่าตีแบบกันเนาะลุงเนาะ เฮ้ยเนาะปูเนาะ
เออ ดูเองเองดูเองดูอย่าให้มันดันเชือกอ่ะนี่ดูเชือกนี่
เออ ฟัง อืม
อย่าให้มันดันเชือกเอาตีสองแรงเลยอะดอกดุบเลยเอา
เออ
เอาเออเอออย่าให้มันดันเชือกอ่ะตีเลย
ระวังมือปูด้วยเด้ออืม
อ่าพอก่อนก็ได้
โอเค เป็นไงต่อ เหนื่อยปะเหนื่อยปะ
นิดนึง
นิดนึง <laughs>
ยังไม่เหนื่อยหรอก
เคยทำมาแล้ว
เอาเคยทำแล้วใช่ไหม
เคยทำแล้วเอาตรงนี้อีก
เอา
ต้นหนึ่งเอาดูเชือกด้วยเด้อเอออย่าให้มันดันเอาออกแรง
เออ
ดูถ้ามันเอียงก็ดันก่อนเดี๋ยวเออนะดูด้วยอะ
ตอกไหม
คอยตัวมุยอืม
เอาอีกต่อ
มันคามันชอบเด้ง
เอา
เอาใส่อีก เอออ่า
ดึงออกเออดึงออก
โอเค ไป กำลังตีแบบอยู่
กำลังหานี่โรเลยนะเอานั่นน่ะปักตรงตรงนี้อีกตัวหนึ่งมาตรงนั้นตัวหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ